คุณเทียน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลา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  หน้าเหมือนง่วงเลย คุณเทียน คุณเทียน ทำไมนิ่งอ่ะ ฮะ
อะไรของเธอเทียนหอม
ทำไมนิ่งอ่ะลูกฮะ เออลูกค่ะ หลานค่ะ อือหือ เตรียมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป
เห็นไหมคะ อ่ะกระดึบมาสิลูกมากระดึบมาเร็ว